สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ณนนท์แคมปิ้งแอนด์รีสอร์ทนะครับ ที่ช่องสะเดา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ที่อากาศ <laughs> ร้อนโคตรๆนะครับ ที่จริงเราไม่ได้ตั้งใจจะมาแคมปิ้งนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก พอดีมาทำงานนะครับ มีธุระต้องไปคุยงานที่เขื่อนท่าทุ่งนานะครับ ซึ่งอยู่ที่ช่องสะเดาพอดีนะครับ ก็เลยจองว่าจะมาแคมปิ้งที่ณนนท์นะครับ พอมาถึงก็ไม่น่าจะไหว เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ณ ตอนนี้ก็น่าจะอุณหภูมิก็น่าจะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะครับ ซึ่งภายในลานก็ที่จริงที่เนี่ยลานสวยมากนะครับ ร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ หญ้าเขียวนะครับ ข้างหลังจะติดภูเขากับแม่น้ำแควนะครับ สวยนะครับ เป็นลานที่สวยมาก แต่ด้วยอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ คือกลางวันน่ะอยู่ได้แหละ แต่กลางคืนเนี่ยนอนเต็นท์น่ะไม่น่าจะไม่น่าจะนอนได้ เพราะเราไม่มีแอร์นะครับ ไม่มีแอร์เคลื่อนที่นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ โชคดีที่ที่นี่เขาเป็นรีสอร์ทนะครับ เขามีเต็นท์กระโจมติดแอร์นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนใจไปนอนที่เต็นท์กระโจมติดแอร์ของทางรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวค่อยพาเดินไปชมนะครับ ว่าเต็นท์กระโจมติดแอร์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้มันแดดร่มลมตกนะครับ เดี๋ยวผมบินโดรนให้ดูนะครับ ว่าลานที่นี่จะสวยงามขนาดไหนนะครับร้อนๆอย่างนี้มันต้องยำมะม่วง สู้กับแดดมะม่วงสดๆจากรีสอร์ท
Later.
เต็นท์กระโจมนะครับของที่ รีสอร์ทนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกหลังนะครับ ทุกหลังก็จะมี ติดแอร์ให้นะครับแล้วก็มี ห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังของของแต่ละเต็นท์นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ค่าบริการก็ คืนละ สองพัน บาทนะครับ ถ้าเราจะมาที่นี่เราไม่ต้องเอาอะไรมาเลยก็ได้นะครับก็มานอนที่ ที่เต็นท์ติดแอร์ได้นะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูว่าเขามีอะไรมั่งนะครับที่เต็นท์ ของเราจะอยู่เบอร์หกนะครับ ที่จริงวิวสวยนะครับ อ่า จะติดเขากับแม่น้ำเลย นี่ถ้ามา หน้าหนาวหรือ อากาศที่มัน ไม่ร้อนขนาดนี้น่าจะ โอเคมากครับที่เนี่ย เพราะวิวบรรยากาศ สวยสวยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า นี่เราเปิดแอร์ไปแล้วนะครับเย็นฉ่ำ ก็จะมีแอร์ นะครับมีแอร์ให้นะครับ เตียงหนึ่งเตียงนอนได้สองคนนะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับ ทีวีจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีวีแล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นเล็กนะครับ ไว้แช่เบียร์ ดื่มคลายร้อนนะครับ ห้องโดยรวมห้องก็น่าจะประมาณพื้นที่ก็น่าจะสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ความกว้างนะครับความยาว ครับแอร์เย็นสบายดีครับ ส่วนห้องน้ำนะครับก็จะเป็น ส่วนตัวนะครับของใครของมันนะครับ เดินมาข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำของแต่ละเต็นท์นะครับ โอ้โหห้องน้ำใหญ่พอกับห้องนอนเลย นะครับ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็มีสุขาเป็นชักโครกนะครับแล้วก็มี อ่างล้างหน้าให้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูลานนะครับ ลานณนนท์นะครับณตรงที่เราอยู่จะเป็น แต่ว่าข้างหน้าก็ได้เป็นข้างหลังสุดนะครับเพราะว่าทางเข้าจะอยู่ ฝั่งทางนู้นนะครับที่มีต้นจามจุรีนะครับ ทีเนี้ย วันนี้มันไม่มีคนมาพักนะครับเราเหมาลาน ทางน้องคนดูแลเขาก็เลยให้เราเอารถเข้ามานะครับ อ้อมมาด้านหลังนะครับ จะมีทางมาด้านหลัง แล้วก็เอาของขนของลงตรงนี้นะครับก็รถจอดไว้ตรงนี้นะครับ วิวข้างหลังนะครับก็จะติดแม่น้ำนะครับ แล้วก็ภูเขาสวยงามนะครับ นะครับมีน้ำมีเขานะครับ ส่วนเราก็จะนั่ง แคมปิ้งกันอยู่ตรง หน้าเต็นท์กระโจมเรานะครับ ลานจะสวยมากนะครับสังเกตตามกล้องนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ ร่มนะครับ ร่มแทบจะทั้งลานนะครับร่มแทบจะทั้งลาน นะครับ ถ้าเรามาช่วงที่มันอากาศเย็นสบายนะ ที่นี่ก็น่าจะ อยู่สบายนะครับเพราะว่าลานสวยนะครับหญ้าเขียวนะครับ บริเวณลานก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็โอ้แต่ก็น่า จุได้ก็สี่สิบห้าสิบเต็นท์ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปตามเลาะริมน้ำไปนะครับ จากที่เราอยู่เดินไปตามริมน้ำ ก็น่าจะประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะครับ พูดถึงระยะทางนะครับ ก็จะกว้างนะครับกลางได้ทั้งหมดนะครับ ลานเป็นลานสวยอีกลานหนึ่งเลยนะครับเท่าที่ไปมา มี ใครพาเด็กมาก็มีเครื่องเล่นเด็กให้เดินนะครับ มีซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ตรงกลางของพื้นที่นะครับ ส่วนฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นแพเปียกนะครับ มีเรือ คายักนะครับ ไว้บริการถ้าใครอยากจะเล่นน้ำนะครับแต่ตอนนี้คงเล่นไม่ไหวเพราะอากาศร้อนมาก มีเสื้อชูชีพไว้คอยบริการนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับระยะทางก็ประมาณ ห้าหกร้อย เมตรนะครับ จะสังเกตว่ามันจะร่มตลอดนะครับ ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็มาจนสุดลานตรงนี้เลยนะครับ ตรงสุดพื้นที่ตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำล้อมเลยนะครับ น้ำล้อมรอบมานะครับ สุดตรงนี้ก็เดินเลี้ยวขวามาก็จะเป็นเจอจุดลงทะเบียนนะครับเป็นคาเฟ่นะครับ เสาร์อาทิตย์น่าจะเปิดนะครับ อันนี้คือจุดลงทะเบียนนะครับ เป็นร้านคาเฟ่นะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำแข็งขายนะครับ ถ้าจากจุดลงทะเบียนนะครับ เดินมาหน่อยก็จะเจอทางเข้านะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้คือทางเข้านะครับ ที่จริงเราเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นสนามสนามหญ้านะครับ เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดนะครับ ส่วนห้องน้ำสำหรับคนที่มาแคมปิ้งนะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับ ปกติแล้วอ่ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ ถ้าวันในช่วงที่อากาศดีๆ ถ้าคนมากางเต็นท์เยอะนะครับ จะให้ลงของที่นี่แล้วเข็นเข้าไปนะครับ แล้วก็จอดรถไว้ที่ลานบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำมีจุด น่าจะมีจุดเดียวนะครับ คือตรงลานจอดรถนี่แหละ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูเลย มีรถเข็นบริการนะครับ น่าจะมีห้าคันนะครับรถเข็น แต่เราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำ มี อ่างล้างจาน หนึ่งสองสามล้างจานก็ได้ล้างหน้าก็ได้ นะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องน้ำชายนะครับ มีอ่างล้างหน้าสองนะครับ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยมีหนึ่งห้อง สองห้อง มีที่แขวนผ้าให้นะครับ สามห้อง อันนี้ล็อกมีคนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ สุขามีหนึ่ง สอง สุขามีสองห้องน่าจะสามห้องห้องนั้นเปิดไปได้นะครับ แล้วก็มีโถขี่ สามโถนะครับ ไปก็ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงน่าจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็น่าจะเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นฟอร์แมตเดียวกัน มีอ่างล้างหน้าสอง ห้องอาบน้ำ น่าจะมีสามเหมือนกัน สอง สาม สุขา หนึ่ง สอง สาม สุขาฝั่งผู้หญิงมีสี่นะครับ ก็สะอาดสะอาด ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับ พอดี ไหนๆก็มาจังหวัดกาญแล้ว ก็เลยแวะมากราบ องค์ปู่ นิลการนะครับ ถ้ำวัดถ้ำคีรีธรรมนี้เมื่อปีกว่าๆที่แล้วเราก็ได้มาทำบุญนะครับ หล่อพระกฐินนะครับตอนนั้นก็เรามาทำโรงทานด้วยนะครับ ก็ผ่านไปประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ เพิ่งได้มา กราบสักการะองค์ปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ เป็นสายปู่พญานาคนะครับถ้ามากางเต็นท์หรือว่ามาเที่ยวแถวจังหวัดกาญนะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับ ก็แวะมากราบสักการะขอพรได้นะครับที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็ทางวัดก็ยังขาดปัจจัยในการ ทำบุญเพื่อสร้าง โบสถ์นะครับโบสถ์ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเพื่อนๆสายมูคนไหนก็เชิญมาทำบุญได้นะครับเดี๋ยว เราจะไปไหว้องค์ปู่นิลการกันนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ